วันนี้อะไรยังไม่ได้ทำรีบทำนะจ๊ะแล้วก็ใครจะไปทำบุญถวายสังฆทานก็ตรงเดินไปทางประตูทางด้านทิศใต้ใกล้กันคือศาลาพงศาชำนาญกิจนะแล้วก็จะมีบริเวณของใกล้ๆกับวิหารหลวงพ่อ ศาลาพระธรรมปัญญาบดีนะเพราะนั้นก็จะมีถวายผ้าไตรและก็ใครทำบุญอยากจะทำบุญซื้อที่ดินนะอยากจะเป็นราชาที่ดินซื้อที่ดินสักหนึ่งตารางวาละ100 บาทนะ เพื่อเป็นขยายนะศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมรังสีจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะตารางวาละ100 บาทเชิญนะจ๊ะไม่พอกับอนุโมทนาคนละขันไม่พอโปรโมชั่นพิเศษโยมไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี้นะ2 ขันก็ได้โยมนะ2 ขันก็ได้มาแล้วอยากให้ทำเดินไปข้างในโยมกว้างๆ เข้าไปข้างในนะโยมนะเดินแล้วเข้าไปด้านใน แล้วก็เข้าไปบริเวณพระมหาเจดีย์ศรีราชการที่กว้างๆโยมอลังการงานสร้างความเป็นศิลปวัฒนธรรมมองดูไกลๆเนี่ยถ้าเดินเห็นไกลๆไม่เดินเข้ามาสัมผัสนะใกล้ๆนี่เหมือนยังไม่มาถึงนะอันนี้พูดจริงๆจากใจจริงเลยอาจจะเกิดความเสียดายแต่เวลาใครถ่ายภาพเนี่ยชมนะอาจจะมีมุมที่ถ่ายปุ๊บได้ถึง4เจดีย์เลยก็ได้ใครจะรู้เพราะนั้นตรงนี้โยมนะเดินทางเข้ามาแล้วนะเดินมาก็เมื่อยเมื่อยเหลือเกินนะอยากจะไปนวดแผนโบราณก็มีนะโยมนะเดินไปทางด้านทิศตะวันออกนะมีโรงเรียนหรือศาลานวดแผนโบราณนะใครอยากจะสมัครเรียนนวดแผนโบราณของวัดโพซึ่งดังไปทั่วโลกนะโยมนะก็ขอเชิญนะแล้วก็อยากไม่เดินเที่ยวอย่างเดียวโยมหิวมีอาหารร้านค้าไว้คอยบริการนะโยมนะเครื่องดื่มก็ตามของที่ระลึกก็ตามช่วยอุดหนุนกันโยมนะก็หาซื้อภายในวัดราคาย่อมเยาไม่แพงนะคุณโยมนะราคาไม่แพงเพราะฉะนั้นก็ช่วยอุดหนุนนะโยมนะขอให้ร้านค้าร้านขายทุกร้านที่มาตั้งก็ขอให้มีลูกค้ามาอุดหนุน มาช่วยซื้อนะโยมนะก็ขออนุโมทนาในช่วงเพล ที่มีญาติโยมนำอาหารมาถวายพระภิกษุสามเณรทางที่จัดงานทุกๆแผนกนะโยมนะที่ทำงานก็ขออนุโมทนาทุกท่าน เพราะนั้นก็เดินทางเข้ามาแล้วในช่วงเวลานี้ขอสมัครใจตรงนี้วางไว้ตรงนี้ได้คุณโยมขอบคุณมากอนุโมทนารับได้สายสิญจน์นะครับก็ให้มีความสุขสุขนานๆนะสุขนานๆสุขแบบมีความสุขนะโปรโมชั่นนะไม่มีทุกข์นะทุกสิ่งใดยามใดที่เรามีความทุกข์ก็ขอให้บุญมาช่วยเหลือเรายามใดที่เราคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้บุญมาช่วยเหลือเรานะเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายวันนี้ถ้าเราไม่ลงมือทำด้วยตัวเราเอง นะใครจะมาให้เรานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากทำอาตมาเชื่อคุณพ่อคุณแม่โยมนะผู้ปกครองนะเด็กๆหลายๆคนที่ยังไม่มีโอกาสได้ เดินมาเดินมากินไอติมมากินไอติมไปด้วยก่อเจดีย์ทรายไปด้วยเดินเข้ามาลูกเดินเข้ามาไม่ต้องอายลูกมาหยิบไปคนละขันครับหยิบไปคนละขันใส่ตู้ไปลูก1 บาท2 บาททำได้หมดทำได้หมดอยากให้ทำเพราะว่ามาแล้วเนาะไม่ต้องไปถึงพัทยาชลบุรีบางแสนวัดโพก็มีก่อเจดีย์ทรายร่วมกันได้บุญกัน ได้บุญนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเป็นธงเริ่มมีดอกกุหลาบใช้แทนธูปเทียนเนาะใช้แทนธูปเทียนนะครับเข้าไปด้านในเลยลูกเข้าไปด้านในก็จะมีที่กว้างๆไปถ่ายรูปนะอย่าลืมส่งไลน์ให้หลัง ไปลงเฟซบุ๊กบางแดงมีผู้มาทำบุญจะบอกให้มีทุกอย่างได้ก็มาเที่ยววัดโพนะถึงวันที่ 18 เมษายน 8 เมษายน คนละขันสองขันไม่พอมาเติมใหม่นะไม่พอมาเติมใหม่ เดินทางเข้ามาแล้วแล้วก็หลายๆท่านคุณพ่อคุณแม่มีจุดไฮไลท์ของหลายฝ่ายก็จุดพอดีตรงกลางแล้วก็สำคัญมากๆด้วยเพราะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่มีวัดเดียวที่มีพระมหาเจดีย์สี่ประการและรับความอลังการทำบุญทำกุศลเก็บคนละเล็กละน้อยคุณโยมนะกฎกติกาของเรานี่ทำบุญแล้วต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นเก็บบุญได้เยอะๆต่อไปหลวงพ่อเปลี่ยน ให้พี่อมรเทพท่านมาบรรยายท่านมาแลให้ฟัง ว่าความเป็นมาอย่างไรการที่ได้ถือว่าโชคดี มีโฆษกพิธีกรสลับสับเปลี่ยนแนะนำตรงนี้ตรงไหนเดินมาคนมองทำยังไงดีไม่ต้องทำได้ยินเสียงอาตมาที่เดินเข้ามาในโยมนะมาร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันก่อน ก่อนแล้วก็ทำบุญนะคุณโยมนะ ด้วยกัน